โอเคนะครับ ก็ขอสวัสดีวันที่ออฟเอาเยคนด้วยเลยนะครับอยู่กับช่อง EQ ไซ2วันนี้ผม EQ นั่นเองนะครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยู่ในเกม Anime Vanguards นั่นเองครับซึ่งตอนนี้อัปเดตใหม่ก็มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จริงๆหลายคนที่เห็นผมหายไปนานเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับจริงๆคือผมเนี่ยไปซุ่มฟาร์มมาอยู่นั่นเองนะครับกลัวจะเทพไม่ทันชาวบ้านชาวช่องเขานะครับตอนนี้ผมก็มีประมาณนี้เลยครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาสรุปอัปเดตใหม่ก่อนเลยนะครับผมแต่ก่อนที่เราจะทำการสรุปอัปเดตใหม่นะครับผมเนี่ยขอทำการแจกโค้ดฟรีก่อนเลยนะครับซึ่งมีทั้งหมด 2 โค้ดเลยนะครับทุกคนตามผมมาได้เลยนะ โค้ดแรกเลยนะครับจะมีชื่อว่า Slayer นั่นเองนะครับผมกด redeem ไปเลยครับ ได้ในส่วนของ 1,000 เพชรนะครับผมทุกคนต่อมานะครับคือโค้ดนี้เลยครับ Late Update Sorry นะครับโอ้โหไม่เป็นไรนะครับผมมีโค้ดมาให้ก็ได้ 1,000 gems ไปนะครับผมประมาณนี้นะครับ2โค้ดใหม่ที่เข้ามานั่นเองครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับก็จะมีระบบ raid ใหม่นั่นเองนะครับเป็น New Raid Game Mode นะครับผมนี่เลยนะครับก็จะมี Raid Shop เป็นเรนโกคุอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับก็จะทำการอันนี้คือเหมือนจะเป็นแบบ มันเหมือนคล้ายๆแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นคล้ายๆแบบใยแมงมุมนะทุกคนคือเราสามารถแลกได้ 99 ครั้งนะไอ้พวกนี้ก็ครับแล้วก็มี Fortune Catalyst นะครับผมอันนี้ก็คือจะมี ใช้โอกาส drop เพิ่มนะครับผมใน Spider Fortress นะ Forest X4 นั่นเองนะครับทุกคนก็อันนี้ก็คือระบบ raid ใหม่นั่นเองนะครับ แล้วก็ raid shop เนาะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ที่อัปเดตมาเนี่ยก็ที่ทุกคนเห็นเลยนะครับก็คือในส่วนของตรงนี้เลยนะครับจะมีในส่วนของ Boss Event นะครับในส่วนของซองจินอูนั่นเองนะครับผมซึ่งซองจินอูตรงนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเป็น 14 day event นะก็คือจะมา 14 วันนั่นเองนะครับทุกคนใช่ไหมแต่ทำไมอันนี้มันเขียนว่า 20 วันวะ แต่ว่าในอัปเดตเขียน 14 วัน แต่ตอนนี้มันเขียนว่า time remaining คือ 20 วันนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับทุกคน แล้วก็มี new boss shop ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองกดเข้าไปดูนะ อันนี้คือ อุ้ย อันนี้คือมีโอกาสได้อีกลิสด้วยนะครับผม ในส่วนของตัวนี้นะ แล้วก็ได้ Commander Token ด้วยนะครับผม เพชรอีกประมาณหนึ่งเลยนะครับผม boss shop นี่เลยนะครับผม ก็จะมีให้แลกประมาณนี้เลยนะ หลังจากที่เราลงมาเนาะ มีหินให้แลก มีท่าบัตร Commander นะ อันนี้คือสวยมากนะครับ เท่มาก แล้วก็ stat chip แล้วก็ trade reroll 50 อันนะครับ ผมแนะนำให้มาลง boss shop นะ เพราะมันมีโอกาส drop ในส่วนของเจ้าอีกลิสด้วยนะครับ 2%เลยนะทุกคน ถือว่าเยอะพอสมควรเลยในส่วนของ boss event ตรงนี้นะครับผม โอเคนะ แล้วก็มีในส่วนของการ อัปเดตแก้บั๊กมาด้วยนั่นเองนะครับทุกคน มีอัปเดตแก้บั๊กมาด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวพาดูโปรไฟล์ก่อนแล้วกัน โปรไฟล์ก็จะมีตรง นี้นะครับมานะ มีสามารถเปลี่ยนพื้นหลังโปรไฟล์ได้ด้วยนะครับผม คือ customize ตรงนี้นะ เราก็จะใช้ trophy ในการแลกเปลี่ยน เป็นโปรไฟล์ด้านหลังอะไรแบบนี้มานะครับผมใช้อย่างละ30อันมาเนาะตัวใหม่มานะครับผมจังหวะนี้ นะครับทุกคนซึ่งตัวใหม่ที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีทั้งหมด6ตัวนะครับคือมีในส่วนของเรนโกคุนะครับแล้วก็ไอตัวนี้นะครับผมไอ เทนก้อนแต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวละครในอนิเมะชื่ออะไรขอโทษด้วยนะครับแล้วก็มีบลอสซอมนะครับมีบีนมีอาคาโซะแล้วก็ทาการาดะนะครับผมอันนี้คือตัวละครชื่อในเกมนะแต่ว่าถ้าในอนิเมะเนี่ยผมไม่รู้ว่าต้องชื่ออะไรบ้างนะครับทุกคน แล้วก็จะมี3 Evolution ใหม่นะตัวที่ Evolution ได้ก็จะมีในส่วนของเรนโกคุนะครับในส่วนของเจ้าไอตัวนี้นะครับผมเทนกอนนะครับผมแต่ไม่แน่ใจว่ามันชื่อในตัวอนิเมะชื่ออะไรนะแล้วก็อาคาโซะนะครับผมเดี๋ยวไปพาไปดูใน summon แล้วกัน นะครับผมว่ามีตัวอะไรมาใหม่บ้าง นี่นะครับผมตัวนี้นะครับผมตัวนี้เทนโก้แล้วก็ มีตัวไหนมาใหม่ตัวนี้นะทุกคนไอตัวหน้าฟ้าฟ้าตัวนี้นะครับผม ก็น่าจะดีอยู่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอไม่เจาะลึกตัวละครเท่าไหร่แล้วกันนะเพราะว่าข้อมูลยังไม่แน่นเท่าไหร่แต่ว่ามาอัปเดตว่ามันมีอะไรเพิ่มมาคร่าวๆบ้างแล้วกันนะครับทุกคน แล้วก็จะมีในส่วนของ New Achievement ใหม่นะครับผมในcategory แล้วก็title นะครับผมก็จะมี title มาใหม่ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็มี achievement ใหม่มานะทุกคน b h o นี่นะครับตัวนี้นะเป็น achievement ใหม่นะครับผมที่เราจะต้องไปเคลียร์ในส่วนของด่านใหม่นะเป็นในส่วนของด่าน Demon Slayer นั่นเองนะครับทุกคน Auto Ability นะครับเราสามารถกด Ability ในตัวละครได้แล้วแบบ Auto เลยนะครับผมแล้วก็มี Trophy Shop นะครับผมแล้วก็มี Emote ใหม่ด้วยนะครับผมแต่ไม่มั่นใจว่ามันอยู่ในนี้หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะแต่ว่า California Emote นี้นะครับผมเป็น Emote ใหม่นะแล้วก็เป็น Blood Red นะครับผม Blood Red นะครับ Blood Red ครับBlood Red Commander นะครับผมอุ้ย emote นี้เท่จัดอันนี้คือเป็นด่านใหม่ที่เข้ามาด้วยนะเป็นด่าน บอสของซองจินอูนั่นเองนะครับทุกคน ประมาณนี้นะ บอสอีเวนต์นะครับ Igris Event นะครับ Blood Red Chamber นะอุ้ยมีแอนิเมชันด้วยนะทุกคนเข้ามาจริงๆตัวนี้น่าจะเป็นตัว ซองจินอูหรือเปล่า แต่ว่าเราเปิด low detail ไว้ไงตอนแรกนะครับผมมันก็เลยเป็นแบบนี้อ๋อเป็นอีกริสมานะครับผมไม่ใช่ซองจินอูครับเป็นอีกริสมานะครับ จริงๆอยากเปิดเสียงแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะโดนลิขสิทธิ์ไหมนะ ผมปิดเสียงไว้ด้วยนะไม่ใช่อะไร <laughs> โอเคนะครับผม มา ดูกันนะครับผมชืบ เป็นยังไง ขอดูหน่อยสิ โอเคครับเริ่มมาก็จะมีอีกริสมานั่งตรงนี้นะครับผม โอเคครับแล้วก็ เริ่มแมทมา มันจากตรงไหนเอ่ย ทำไมมีประตูแบบนี้เหมือนจะมี มันจะมีตัวอะไรเดินออกมาหรือเปล่าหรือไม่ก็ให้แบบ วางในส่วนของ monster ไว้อะไรอย่างนี้อ๋อประตูออกมาจากนี้นะครับผม ประมาณนี้นะ ในส่วนของระบบบอสนะก็จะมีโอกาสได้ในส่วนของเจ้าอีกลิสด้วยนะครับผม แล้วก็ bug fix นะครับผมก็คือแก้ในส่วนของ ที่ summon being able to deal damage shield enemy multiple time นะก็คือเวลาเราลงที่แบบเป็นศัตรูที่มีเกราะอย่างเงี้ยมันก็จะแก้บั๊กมานะครับ โอเค แล้วก็ multiplier add by passive not being displayed correctly on this one ก็คือแก้ที่แบบว่า passive ที่มันไม่ได้ stack กันมาให้มัน stack ขึ้นนะครับ แล้วก็ stun time ของซาสึเกะนะครับผมร่าง Storm นะครับผมก็จาก 1 วิเป็น 2 วินะครับผมอันนี้คือ น่าจะ buff หรือเปล่าเนี่ย อันนี้เหมือน buff เลยนะ แล้วก็ skill with global cooldown not showing other people โอเค ก็คือตอน cooldown เนี่ยก็จะไม่โชว์ให้คนอื่นดูนะครับ แล้วก็ add new ability for ซองจินอูแล้วก็อโลคาดนะครับผมอลูคาดนะครับผมคือ add ในส่วนของ ability อันใหม่ให้นะครับแต่ขอใช้อันนี้ก่อน ไม่ได้ใช้เลย โอ้ เออ ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับผม ในส่วนของตัวนี้ตั้งแต่ evo มานะครับ แล้วก็ Igris นะครับผม เปลี่ยน passive แล้วก็ stat นะครับผม ใน Final Upgrade เนี่ยนะครับให้สูงกว่านะครับ ก็คือน่าจะ buff มานะครับ แล้วก็โอบิโตะร่าง Awake นะครับ หรือว่าร่าง Evo มาเนี่ย ก็จะ receive his final attack and fix some stat that were incorrect นะครับ ก็คือแก้ให้ stat มันถูกต้องขึ้นนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ที่อัปเดตมาเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมขอ summon นี้ก่อนแล้วกัน เหลือ 4 นาที ไอ้บ้าตาย พูดมาตั้งนานนะ ขอในส่วนของตัวใหม่หน่อยได้ไหม ผมไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรแต่ว่า ขอหน่อยนะทุกคน อยากได้ตัวใหม่มากเลยอะตัวใหม่มันดูเท่นะครับผม มา ต้องได้นะ จังหวะเนี้ยตัวใหม่เนี่ยนะครับผม ขอสุ่มเอาตัวใหม่เลยนะครับผมดูซิว่า เราจะได้ตัวใหม่ไหมนะเอ้ยแต่เราได้ตัวนี้มานะ เป็นตัวใหม่นะครับผมชื่อบีนนะครับผม เป็นLegendary นะครับผม ขอดูหน่อยชึบ บีน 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 ตัวนี้นะครับผม ขอรีวิวหน่อย ตัวนี้นั่นเองนะครับ โอเค ขอกดก่อน คือไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมนะทุกคน แต่ว่าถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพาไปดู passive กันแล้วกันนะครับ โอเค โอเค ขอกดอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เดี๋ยวเรา พาไปดู passive แล้วไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้คงจะเสียเวลากันน่าดูนะครับทุกคน นี่นะครับ แล้วก็ได้ตัวใหม่เป็นบอสซอมตัวนี้นะ epic นะครับผมตัวนี้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าชื่อในอนิเมะมันชื่ออะไรขอโทษด้วยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า ability icon คือตรงไหนนะทุกคน ถ้าใครรู้ก็ บอกกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนไปเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ